Windsor Knot is a pale ale, so it's ever so slightly hoppy.
Okay, thank you so much.
เอาละครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่Gongzster Channel อีกแล้วนะครับ ก็วันนี้นะท่านผู้ชมเราจะมาพาเที่ยวแต่ว่าเราจะไม่เน้นเที่ยวมากนะครับ เพราะว่าเราพาเที่ยวกันมาหลายคลิปแล้วนะวันนี้เนี่ยผมให้ท่านผู้ชมเนี่ย นี่ครับ contactless นะครับ อันนี้ก็คือบัตรเครดิตเดี๋ยวปิดบัตรไว้ก่อนเดี๋ยวเปิดมาเดี๋ยวพอปล่อยคลิปปุ๊บเงินหายไม่ใช่อะไรนะฮะคืออย่างนี้ ท่านผู้ชมเนี่ยใครที่อยู่เมืองไทยหรือไม่ยังไม่ค่อยได้ไปต่างประเทศเนี่ยอาจจะไม่รู้นะครับว่า จริงๆแล้วต่างประเทศโดยเฉพาะประเทศฝั่งตะวันตกเนี่ยที่เขาค่อนข้างจะเจริญเนี่ยแทบจะไม่ใช้เงินสดจะเรียกว่า cashless กันแล้วนะครับก็คือเขาจะไม่ใช้เงินสดกันแล้ว เขาจะพกแค่บัตรแค่นี้หรือไม่ก็บางทีก็ใช้กับมือถือก็ได้สำหรับใครที่ผูกกับApple Wallet หรือว่า Google Pay อะไรอย่างเงี้ยผ่าน Android หรือ iPhone นะ วันนี้ผมก็เลยจะมาพาท่านผู้ชมเนี่ยเที่ยวนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวเนี่ยแล้วก็โดยที่เราจะเวลาเราจะใช้จ่ายอะไรเนี่ยผมจะทำให้ท่านผู้ชมดูว่าเวลาเขาซื้อของแล้วเขาใช้กันยังไง บัตรใบเดียวนะครับอยู่นะครับทำได้แทบจะ 99%เลยแล้วกันนะฮะเรียกได้ว่าผมเนี่ยตอนที่ผมมาที่นี่ใหม่ๆเนี่ยเมื่อ 2 ปีก่อนผมก็แลกเงินสดมาเยอะเหมือนกันเพราะว่าเราเนี่ยเวลาเราก็ไม่รู้เพราะเมื่อก่อนเวลาเราไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ยเราก็แลกเงินไว้เยอะนะท่านผู้ชม แต่ว่าปรากฏว่าเงินที่ผมแลกมาเนี่ยก็ยังใช้ไม่หมดเลยวันนี้ผมยังมีเงินสดอยู่ในกระเป๋าอยู่เลยนะฮะ ก็โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราเป็นยังไงเราไปดูกันนะโอเค วันนี้นะครับเรามาเที่ยวกันที่ Windsor and Eton นะครับซึ่งจริงๆมันก็เป็นสถานที่ที่อยู่ไม่ไกลจาก london นะครับนั่งรถไฟมาประมาณครึ่งชั่วโมงก็ถึงแล้วครับผม ผมกับเพื่อนๆเนี่ยแค่มาเดินเล่นเฉยๆเลยนะครับไม่ได้มีแผนอะไรจริงจังเลยนะฮะแล้วก็คิดขึ้นมาได้ว่าเฮ้ยเรามาทำคอนเทนต์ให้กับท่านผู้ชมได้มาดูกันดีกว่า แล้วก็ได้พาเที่ยวไปด้วยนะครับผม บรรยากาศตอนเช้าเรียกได้ว่าดีมากครับเพราะว่านี่ก็เป็นช่วงที่เข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิแล้วนะครับอากาศก็เย็นสบายครับ เอาละครับท่านผู้ชมก็เดี๋ยวเราเปิดกันนะครับด้วยการ จ่ายซื้อกาแฟให้ดูก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวเราให้เนี่ยพรีเซนเตอร์ดีกว่า
Okay, thank you so much.
ง่ายๆนะท่านผู้ชม ใช้ Apple Watch ก็แตะได้นะ เช้าๆแบบนี้ต้องกาแฟสักหน่อยครับผมก็ไม่พลาดเหมือนกันครับผม
ยุโรปก็ไปเรียนเชียงใหม่
Thank you. นี่ครับเรียบร้อยครับท่านผู้ชมก็ง่ายๆนะครับ ก็อย่างของผมเนี่ยผมก็ไม่ได้ใช้ Apple Watch เนี่ยก็บัตรใบเดียวจบนะฮะอย่างของน้องเนี่ยเห็นไหมก็ซื้อได้หมดเลยนะครับ ใช้
Apple Watch อย่างเดียว
Apple Watch อย่างเดียวนะครับ
คือกระเป๋าตังค์ไม่ต้องพกเลยนะครับเงินตรงเงินสดเรามีแต่การ์ดอย่างเดียวเลย
คือเงินสดนี่มีแล้วก็แต่นานได้ใช้ทีครับคือมันก็มีนะครับท่านผู้ชมบางร้านเนี่ยที่แบบว่าเขายังรับแต่เงินสดมันก็มีนะแต่มันน้อยนะถ้าจะพูดตรงๆคือมันน้อยเทียบกัน
แต่ก็จริงเหมือนที่ปานบอกอะเมื่อก่อนพี่อยู่ไทยต้องพกสองอย่างแต่นี่คือกูใส่แค่เนี้ยจบเลย
จริงครับ
เนี่ยครับก็ง่ายๆครับท่านผู้ชมเนี่ยบ้านเมืองเนี้ยมัน คือเงินมันก็จะจ่ายกันง่ายคือเพราะว่าเราด้วยความที่เราพกบัตรใบเดียวเนี่ยมันก็จะสะดวก ไม่ต้องไปกดเงินไม่ต้องไปแบบเอ้ยถ้าเป็นที่ไทยเราจะแบบเอ้ยเงินหมดอีกแล้วเงินหมดอีกแล้วต้องไปกดตู้กดเงินสดมาติดไว้สัก900 บาทอะไรเงี้ยนี่ก็เราก็จะพกบัตรเป็นหลัก
มีข้อดีแล้วก็ตามด้วยข้อเสียเงินไหลออกไปมาก
เออ ใช่ใช่คือถ้ามาแรกๆท่านผู้ชมเนี่ยอาจจะไม่ชินนะบางทีแบบว่าอุ้ยเหี้ยจ่ายง่ายจ่ายง่ายบางทีต้องระวังนิดนึงนะฮะถ้าใครที่มาเที่ยวหรือว่าเพิ่งมาอยู่แรกๆนะฮะ
ใช่ใช่อันนี้จริง
ใช่
มันมีโอกาสหมดไวมาก
ใช่ใช่ อ่ะ
แต่ค่าเงินที่นี่เขาดูถูกอ่ะมันหมายถึงแบบมัน1 บาท1 ปอนด์ 2 ปอนด์3 ปอนด์
มันจะแบบมันจะเป็นอารมณ์แบบเฮ้ยกาแฟแค่3เองเหรอเพราะว่าอย่างบ้านเราเรากินกาแฟก็ถ้าร้านดีๆหน่อยก็อาจจะหลักร้อยใช่ไหม แบบเฮ้ยกาแฟแค่3เองแต่พอคิดไปคิดมาเอ้ยก็แพงเหมือนกันนี่หว่า
150
นะฮะ
คิดไม่ทันแล้วครับจ่ายตังค์ไปเรียบร้อยแล้วเพิ่งมาคิดทีหลัง
โอเคครับเดี๋ยวเราไปไหนกันต่อเราพาไปเดินเรื่อยๆนะวันนี้ก็เดินเที่ยวไปใช้จ่ายไปนิดๆหน่อยๆนะครับผมนะ ย่าน Windsor นะครับเป็นย่านที่สวยงามนะครับบวกกับอากาศดีๆวันนี้นะครับทำให้การเดินเนี่ยเป็นการเดินที่สนุกมากๆเลยครับท่านผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นตัวด้านนอกของปราสาท Windsor นะครับหรือว่าตัวในเมืองเองก็ตามเนี่ยก็เรียกได้ว่าเดินเล่นเพลินๆเลยทีเดียว โอเคครับท่านผู้ชมช่วงนี้ก็เดินเล่นกันไปก่อนนะครับเพราะว่าตรงนี้ก็เราอยู่กันที่ The Long Walk นะครับอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะก็จะเป็นทางเดินยาวๆนะครับก็มีคนเข้ามาเดินเล่นพักผ่อนหย่อนใจกันนะครับวันนี้อากาศดีด้วยนะ ก็เรียกได้ว่าจริงๆผมก็ไม่ได้มีแผนอะไรมากก็คือเดินเที่ยวกันไปเรื่อยๆนะฮะ จริงๆแล้วผมใช้เวลาเดินกันนานมากๆนะครับขออนุญาตตัดมาเลยนะครับตอนที่เดินกลับเข้ามาในเมืองแล้วนะครับพวกเราก็เลยเดินไปชมริมแม่น้ำเทมส์กันนะครับก่อนที่จะไปหาอะไรกินกันครับผม จริงๆแล้วเดินกันจนหมดช่วงเช้าเลยนะครับก็แวะมาทานข้าวสักหน่อยครับผม เอานะท่านผู้ชมตอนนี้ก็พักเที่ยงนะฮะเรามาถึงอยู่ที่ผับผับหนึ่งคือเดินมาแล้วก็เจอแล้วก็เอ้ยไปเข้าซะหน่อย มันชื่อ The George Pub นะครับก็เดี๋ยวเราจะไปสั่งอาหารกินกันแล้วก็สั่งเบียร์มากินซะหน่อยนะฮะที่นี่เขาก็จะมีเบียร์ local ด้วยนะเดี๋ยวหน้าตาเป็นไงเดี๋ยวมาดูกันเหมือนเดิมครับเดี๋ยวเราจะแทงให้ดูนะว่า จะจ่ายข้าวจะซื้อข้าวจะอะไรก็บัตรเดียวนะครับจบโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะ ถ่ายคลิปซะหน่อย
Do you like hoppy? Do you want fruity? What type of beer do you want?
Not fruity.
Windsor Knot is a pale ale, so it's ever so slightly hoppy, not bitter. It's a bit
Thank you.
middle of the road.
Okay, I'll go with that. เรียบร้อยครับท่านผู้ชมได้เบียร์มาแล้วครับแน่สดซะหน่อย
เปล่าไม่ได้สั่งเบียร์ น่าจะกินเย็น
เยี่ยมเลยชอบจริง นี่แหละครับเรียบร้อยครับท่านผู้ชมหลังจากที่จ่ายเงินกันไปแล้วก็นั่งรอกันสักแป๊บนะครับกับข้าวก็มาถึงแล้วครับผมนะฮะก็อันนี้ก็เป็น เรียกได้ว่าอาหารสไตล์อังกฤษเลยนะท่านผู้ชมนะก็คือเป็นแบบว่า มีทั้งพาย fish and chips นะฮะแล้วก็ตรงกลางนี่เป็น platter นะครับให้มาแชร์กันนะฮะอาหารอังกฤษก็จะหน้าตาประมาณนี้แหละครับจริงๆแล้วนะท่านผู้ชมมันจะแบบว่าไม่ได้หวือหวามากนะครับก็เรียกได้ว่าแบบบางคนจริงๆบางทีบางคนมากินอาจจะบอกว่าเลี่ยนด้วยซ้ำนะฮะแต่ว่าก็นานๆทีก็โอเคครับผม
เราเริ่มจากเครื่องดื่มก่อนนะวันนี้เป็นเครื่องดื่มเหรอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่แล้ว
มันน้ำสต๊อก
โอเคครับท่านผู้ชมก็กินอิ่มอร่อยกันไปเรียบร้อยเบียร์ก็ซัดกันไปหมดแล้วนะครับเรียบร้อยหมดแก้ว นะ ก็เดี๋ยวเราเดินเที่ยวกันอีกสักหน่อยนะก็อย่างที่เห็นกันนะครับว่า ด้วยความที่มันเป็นสังคมไร้เงินสดเนี่ยก็คือทำอะไรก็ได้แล้วก็ใช้บัตรใบเดียวเลยจะไปเที่ยวไหนจะอยู่ตรงไหนแล้วก็ใช้บัตรใบเดียวตลอดนะครับคือเรียกได้ว่าแทบจะไม่มีใครรับเงินสดไปแล้วนะครับมันน้อยมากๆครับที่จะเจอโอเคหลังจากนี้เราไปไหนก็ต่อเราติดตามกันเลยนะ หลังจากนั้นก็เรียกได้ว่าเดินเล่นรัวๆเลยครับไม่มีอะไรมากนะครับเดินไปตามริมแม่น้ำเทมส์นะครับหรือยังไงตรงนี้ก็ให้ชมวิวกันยาวๆนะครับ หากใครได้มีโอกาสไปเที่ยวต่างประเทศนะครับหรือว่าไปเที่ยวประเทศฝั่งยุโรปไม่ว่าจะเป็นประเทศอังกฤษหรืออะไรก็ตามเนี่ยกิจวัตรยามว่างของผู้คนที่นี่นะครับอย่างหนึ่งที่เราจะเห็นบ่อยๆก็คือในช่วงเวลาที่อากาศดีๆเนี่ยเขาจะชอบออกมานอนอาบแดดกันครับผม ท่านผู้ชมก็เขาก็เดินกันมาเรื่อยๆนะฮะจนถึงแบบว่าเป็นทั้งริมน้ำแล้วก็สวนสาธารณะนะครับจะบอกว่าบรรยากาศวันนี้ดีมากนะฮะแล้วก็มีคนมาเที่ยวกันเนี่ยเยอะมากๆเลยนะฮะท่านผู้ชมเรียกได้ว่าคนที่นี่เนี่ยเขาก็มาใช้ช่วงเวลาว่างๆเสาร์อาทิตย์เนี่ยกันตามที่แบบเนี้ยครับก็เรียกได้ว่ามันก็พักผ่อนหย่อนใจดีนะครับเดินสบายๆนะฮะอากาศดีด้วยนะ โอเคเดี๋ยวเราพาเที่ยวกันไปเรื่อยๆเลยนะท่านผู้ชมนะฮะระหว่างนี้ก็เดี๋ยวพาชมวิวไปรอบๆด้วยครับที่ เมือง Windsor แห่งนี้นะครับผม พอเดินกันมาอีกทีนะท่านผู้ชมเรียกได้ว่าคนเพียบเลยนะฮะในกลางเมืองเนี่ย จริงแล้ว Windsor เนี่ยมันเป็นที่ผมมองว่ามันเป็นเมืองที่มีคนมาเที่ยวบ่อยนะเพราะว่ามันไม่ได้ไกลจาก london นะครับ อารมณ์แบบนั่งรถไฟมาแค่ครึ่งชั่วโมง40 นาทีก็ถึงแล้วนะท่านผู้ชมนะ ก็บรรยากาศครึ้นๆนะครับจริงๆก็เริ่มร้อนหน่อยๆแล้วเนี่ย เดินมาทั้งวันนะครับก็ต้องจัดกาแฟอีกสักแก้วครับผม
Espresso single. Thank you.
No ครับท่านผู้ชมแม้แต่เหมือนเดิมครับกาแฟทุกร้านนะครับร้านเล็กๆร้านใหญ่เนี่ยเขาก็รับบัตรหมดนะฮะ ใช่จริงๆถามว่าจ่ายเป็นเงินสดได้ไหมได้นะครับคือส่วนใหญ่เขาก็ยังรับอยู่นะเพียงแต่ว่าคนเขาก็ไม่ค่อยพกเงินสดกันแล้วเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวเรารอกาแฟกันสักหน่อยจริงๆร้านตอนแรกเนี่ยกะว่าจะไปนั่งข้างในนะท่านผู้ชมแต่ว่าพอดีที่นั่งมันเต็มครับ ข้างในก็เลยไม่เป็นไรเดี๋ยวเราสั่งแล้วก็เดินไปกินชมวิวกันเรื่อยๆแล้วกันนะจริงแล้วผมเนี่ยก็อยากให้เมืองไทยเรามัน cashless อย่างเงี้ยคือผมเข้าใจนะว่าเมืองไทยเราเนี่ยมันเดี๋ยวนี้เขาก็เริ่ม cashless กันแล้วมีพร้อมเพย์ใช่ไหมบางทีก็จะแตะบาร์โค้ดให้เราสแกนจ่ายแต่ว่ามันก็ยังไม่สะดวกสบายใช่ไหมมันต้องมาเปิดมือถือมากดสแกนแล้วพิมพ์เงินใช่ไหมมันก็ยังไม่สะดวก ขนาดที่แบบว่าจะแบบอย่างนี้แบบปุ๊บปุ๊บเสร็จ tap ปุ๊บจบอะไรอย่างเงี้ยครับ จริงๆหลังจากกินกาแฟกันเสร็จเนี่ยก็เรียกได้ว่าจะหมดวันแล้วนะครับเพราะว่าเที่ยวมาทั้งวันแล้วเหมือนกันพวกเราก็เลยตัดสินใจนะครับกลับมานั่งพักที่หน้าปราสาท Windsor นะครับที่มีตรงนี้ก็มีคนมานั่งกันเต็มเลยครับผมโอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็มากลับมานั่งเล่นนะที่ตอนที่เรามาตอนแรกนะ ก็จริงๆแล้ววันนี้นะครับก็เป็นทริปเที่ยวเล็กๆนะครับมาสั้นๆวันเช้าเย็นกลับนะครับก็จริงๆทริปเราก็ไม่ได้มีอะไรมากกว่านี้แล้วเพราะที่เที่ยวจริงๆเมืองนี้มันก็มีแค่นิดเดียวเองครับท่านผู้ชมนะ ก็เรากลับมาพูดถึงเรื่อง contactless เพิ่มเติมนิดนึงนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยนอกจากที่ผมแทงให้ดูเนี่ยว่าไปซื้อตรงนู้นแตะบัตรใช่ไหมไปซื้อตรงนี้แตะบัตรก็ง่าย แต่อย่างที่บอกนะครับจริงๆมันจะมีทั้งขนส่งมวลชนอะไรเงี้ยก็จะรับหมดรถบัสรถประจำทางอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะพยายามเอาภาพมาสอดแทรกให้ท่านผู้ชมเพิ่มเท่าที่ทำได้แล้วกันแล้วก็ อย่างรถไฟอะไรอย่างเงี้ยจริงๆเนี่ยก็เป็น contactless คือต่อให้คุณไม่ได้จองตั๋วมาคุณก็ไปซื้อไปกดที่ตู้แต่ก็ใช้บัตรของคุณเนี่ยติดมาแล้วก็จะได้ตั๋วมา แต่อย่างของผมเนี่ยผมก็อาจจะจองออนไลน์มาก็ใช้แอปได้เลยเปิดสแกนได้เลยนะฮะแล้วก็ อย่างเดี๋ยวนี้ครับอย่างช่วงที่มีโควิดระบาดใหม่ๆเนี่ย ทางร้านเขาก็เริ่มปรับตัวครับร้านอาหารบางร้านเขาจะมีบาร์โค้ดที่โต๊ะ ถ้าคุณจะสั่งอาหารเนี่ยคุณก็สแกนปุ๊บแล้วมันก็จะเปิดเป็นหน้าเว็บหน้าแอปของคุณเนี่ยแล้วคุณก็สามารถหักเงินเนี่ยผ่าน Apple Pay Google Pay ของคุณได้เลยนะฮะโดยที่ไม่ต้อง จริงๆไม่ต้องคุยกับบริกรด้วยซ้ำก็คือสั่งซื้อก็เขาก็จะรับออเดอร์แล้วเขาเดี๋ยวเขามาเสิร์ฟเองก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วมันค่อนข้างง่ายมากนะครับแล้วก็ผมว่าในมุมมองของคนที่เปิดร้านเนี่ยมันก็ดีด้วยนะเพราะว่า เฮ้ยแม่งมี transaction ครบไม่ต้องมาจดเองหรือไม่ต้องมาคุมเองด้วยซ้ำเพราะว่ามันระบบมันทำงานให้มันอยู่แล้วนะฮะจริงๆอย่างที่บอกผมก็อยากให้เมืองไทยเราไปถึงขั้นนั้นได้เหมือนกันเพราะว่ามันก็คงเพิ่มความสะดวกสบายนะฮะแต่ว่าก็เข้าใจว่าอาจจะใช้เวลานิดนึงเพราะว่าอย่างที่รู้กันนะฮะเราอยู่ในสังคมที่ใช้เงินสดกันมาตั้งนานแล้วนะครับแล้วพร้อมเพย์นี่ก็เพิ่งจะเป็นของใหม่ที่เพิ่งมาได้ประมาณไม่นานน่าจะสักไม่ถึง4 ปีด้วยซ้ำที่จะเพิ่งมาเริ่มนิยมกันหวังว่ามันจะคงมีวันหนึ่งนะที่แบบว่าเอ้ยเราจะได้สะดวกสบายไม่ต้องมาพกเงินสดอะไรกันเยอะแยะนะฮะท่านผู้ชมโอเคครับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้เดี๋ยวเราพาไปดูบรรยากาศรอบๆแล้วเดี๋ยวก็ตอนกลับเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูกันนะครับถ้ามีโอกาสแล้วกันนะโอเคครับจัดไปครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเนี่ยแล้วเราก็กลับมาถึง london แพดดิงตันนะครับก็จริงๆไม่นานครับนั่งรถมาประมาณครึ่งชั่วโมงเองนะฮะก็ เนี่ยครับเดี๋ยวเราก็จะสแกนออกให้ท่านผู้ชมดูนะเนี่ยผมก็จะมีแอปหน้าตาอย่างเงี้ยก็คือผมซื้อตั๋วไว้อย่างเงี้ยก็คือเราก็ตืดออกได้เลยนะครับ นะฮะสำหรับใครที่มาซื้อตั๋วที่นี่เขาก็จะมีเป็นการ์ดมาให้ก็จะคล้ายๆกับ BTS บ้านเราเนี่ยแหละครับ นะฮะ โอเคเดี๋ยวเราไปออกจากสถานีกันเลยนะ เนี่ยครับท่านผู้ชมข้างหน้าที่เราเห็นนะครับก็จะเป็นอย่างนี้ครับท่านผู้ชมก็ปกติก็คือจะตืดบัตรออกได้เลยหรือว่าถ้าเราเป็นตั๋วอะไรเงี้ยเราก็จะสแกนบัตรออกนะครับ เดี๋ยวลองให้เพื่อนเราเดินนำไปก่อนนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมก็มาถึงตอนท้ายของคลิปวิดีโอกันแล้วนะฮะก็วันนี้นะครับก็สนุกสนานกันไปนะครับกับการนำเที่ยวนะครับแล้วก็ผมก็นำเสนอการใช้ cashless หรือว่า contactless ของที่นี่ไปเรียบร้อยแล้วนะฮะก็เนี่ยเดี๋ยวก็จะเดินออกจากสถานีพอดีเลยเดี๋ยวโชว์ให้ดูอีกทีแล้วนะท่านผู้ชมนะ นะฮะ ก็ง่ายๆประมาณนี้นะฮะท่านผู้ชมนะฮะยังไงถ้าท่านผู้ชมนะครับที่มีแผนจะลองมาเที่ยวต่างประเทศอย่างยุโรปหรือว่ามีแผนจะมา เที่ยวอังกฤษอย่างเงี้ยครับก็ไม่ต้องแลกเงินมาเยอะนะท่านผู้ชมนะเรียกได้ว่าแลกมานิดๆหน่อยๆพอนะครับพอติดกระเป๋าไว้นะครับถ้าไปทำบัตรที่เป็น contactless มาจะสะดวกกว่านะท่านผู้ชมนะ ตอนแรกก็ว่าจะไปแล้วนะครับแต่ว่าพอดีอยากจะโชว์ให้ท่านผู้ชมดูหน่อยนะครับว่าเวลาเราไปซื้อของตามมินิมาร์ทเนี่ยเราก็ใช้ contactless ได้เหมือนกันครับผมโดยที่ไม่ต้องคุยกับพนักงานเลยนะครับตามนี้เลยนะท่านผู้ชมนะ
Please follow the instructions on the. Please wait while we process your payment accepted. Press for a receipt.
โอเคครับท่านผู้ชมอันนี้แถมนิดหน่อยครับท่านผู้ชมพอดี หลังจากที่ปิดคลิปเมื่อกี้ไปนะครับผมเนี่ยก็เลยแวะมาซื้อข้าวกล่องกินตอนเย็นเล็กน้อยนะเพราะว่าไม่ได้อยากกินเยอะนะครับเพราะว่าเมื่อเที่ยงกินมาเยอะ นะก็อย่างที่เห็นนะครับเวลาเราซื้อของจากมินิมาร์ทเนี่ยก็ง่ายๆเหมือนกันนะครับใช้บัตร tap สแกนเอง tap เองออกเลยนะฮะไม่ต้องมา ยื่นเงินสดให้พนักงานหรืออะไรอย่างนี้นะครับผม โอเคครับท่านผู้ชมก็จบกันไปแล้วนะครับกับวันนี้นะครับกับการเที่ยว Windsor นะครับแล้วก็นำเสนอด้วยนะครับเรื่องของการเป็น contactless นะครับของบ้านเมืองของฝั่งนี้นะฮะก็ หวังว่าท่านผู้ชมนะครับก็จะชื่นชอบแล้วกันนะฮะ ยังไงถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกด Like นะครับกด Subscribe เอาไว้นะครับแล้วก็รอติดตามคลิปใหม่ๆของ Gongzster Channel ได้เลยครับผมยังไงวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ